สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวสองชาวสปปลาว วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ รวมถึงสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ณรีจะมาทำดวงความรักนะคะ เป็น Love Story ให้กับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ สำหรับ วันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อช่องนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะ ณรีลดา หกสิบห้า ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำเป็น Love Story นะคะ เป็นเปิดไพ่สองกองนะคะ ฝั่งของคุณแล้วก็ฝั่งของเขานะคะ ขอดูเรื่องราวความรักนะคะ ในฝั่งของคุณซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ พลังงานความรักขึ้นมานะคะ มีไพ่ของ Hermit สองถ้วยนะคะ Hierophant แล้วก็พลังงานของราชาถ้วย ดูกันต่อนะคะ ราชาไม้เท้า พลังงานชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็สามไม้เท้า อาจารย์อยากเปิดอีกแถวหนึ่งจังเลย <laughs> แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะ คิดว่า น่าจะต้องสามแถวนะตรงนี้ สิบเหรียญนะคะ หกไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ Chariot โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานฝั่งของคุณก่อนนะ ตรงนี้นะคะ ฝั่งของคุณนะคะ Hermit นะ แล้วก็มีไพ่ของสอง สองถ้วยนะคะ ไพ่ขึ้นมาดีมากๆ แล้วก็มีไพ่ของ Hierophant แล้วก็มีไพ่ของราชาถ้วยนะคะ มาดูแถวบนก่อนนะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณนะคะ บางคนนะคะ ชาวสิงห์ อาจจะบางคนหรือหลายๆคนเลยนะคะ ไพ่ขึ้นมาใบแรกเลยอะนะคะ คุณเป็น Hermit นะคะ เพราะนั้นอาจารย์รู้สึกว่าตัวของชาวสิงห์เองนะคะ สำหรับไพ่เรื่องราวความรัก Love Story ในตอนนี้อาจจะบ่งบอกถึงชาวสิงห์นะคะ คนที่แบบว่ามุ่งมั่นตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน มากๆเลยก็ได้นะคะ เป็นคนที่สนใจในสิ่งที่คุณรับผิดชอบนะคะ เวลาเรียนก็ตั้งใจเรียนหรือว่าเป็นคนที่ ศึกษาสนใจใคร่รู้ในด้านใดด้านหนึ่งจนแบบมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญมากๆนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ลักษณะของ เรียนตรีต่อโท บางคนเรียนโทต่อเอกหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ค้นคว้าหาความรู้จนเหมือนกับว่าคุณน่ะน่าจะเป็นโสดมานานนะคะ กว่าที่จะมาพบกับความรัก หรือในหนึ่งคุณเป็นคนที่ช่างเลือกนะคะ ถ้าไม่ดีจริง ถ้าศีลไม่เสมอกันกับคุณน่ะนะคะ คุณก็จะไม่สนใจนะ ชาวสิงห์ตรงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับจิตใจดี เป็นคนที่เหมือนกับ รักความก้าวหน้านะคะ เป็นคนที่แบบดูสิมีแสงตะเกียงส่องทางสว่างอะนะคะ เหมือนชีวิตของคุณมีเป้าหมาย มีจุดหมาย มีสิ่งที่คุณแบบต้องทำแล้วจะพยายามทำสิ่งนั้น รับผิดชอบในสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะคะ บางคนอาจจะเป็นความหวังของครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ดูแลช่วยเหลือคนอื่นๆ เป็นคนที่แบบว่า บางคนเหมือนกับตั้งปณิธานนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยตั้งหลัก ตั้งหลักไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็ไม่อยากไปเป็นภาระของใคร ไม่อยากมีความรักนะ เพราะฉะนั้นพลังงานของชาวสิงห์นะคะ เรื่องราวความรัก Love Story ในเดือนกรกฎาคมนี้ อาจารย์รู้สึกว่าอาจจะเป็นชาวสิงห์ที่โสดมานานนะคะ จนในที่สุดนะคะ ได้มาพบรักนะคะ กับคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ มีอะไรคล้ายคลึงกันกับคุณมากๆนะคะ นิสัยใจคออะไรบางอย่าง เหมือนเมื่อเจอกันน่ะ มันมีความผูกพันอะไรบางอย่างระหว่างคุณกับเขานะคะ มันมีความรู้สึกที่ผูกพันเข้ากันได้นะคะ เหมือนเป็นคู่ที่เคยอธิษฐานกันมาก่อนนะคะ พลังงานของสองถ้วย อืม แล้วคนคนนี้ดูสิ Hierophant นะคะ เป็น ตัวตนของคุณในเดือนนี้เป็น Hermit นะคะ เป็นฤาษี แล้วคุณก็เจอกับ Hierophant เป็นไพ่ของนักบวชนะคะ คุณก็อาจจะเจอกับคนที่ อืม โสดมานานนะคะ หรือช่างเลือก แต่ว่าเขาเป็นคนดีนะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีมากๆแล้วก็ได้นะคะ เป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีนะคะ หรือคุณก็เป็นสายบุญ เขาก็เป็นสายบุญก็ได้นะคะ Hierophant ตรงนี้ เขาดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ใจดี ตรงนี้อาจจะอายุ น้อยกว่าเท่ากันหรือมากกว่ากับคุณก็ได้ แต่ว่าเขาจะทำตัวเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่คนทั่วไปเนี่ยเชื่อถือนะคะ ไว้วางใจในตัวคนคนนี้นะคะ แล้วคุณก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจที่เขามีให้กับคุณนะ ชาวสิงห์ ตัวเขาเองนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ราชาถ้วยหรือราชินีถ้วยของคุณนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ อาจจะมาจากการได้ช่วยเหลือพูดคุยร่วมงานกันแก้ไขปัญหาอะไรกันสักอย่างหนึ่งก็ได้ แล้ว มันมีความผูกพันนะคะ หรือแวบแรกที่คุณได้เจอกับเขา คุณรู้สึกผูกพัน อยากที่จะเข้าไป เอ่อ เข้าไปหาทางสร้างสัมพันธไมตรีอะไรบางอย่างนะคะ หรือจริงๆคุณอาจจะไม่เดือดร้อน แต่คุณอาจจะแบบทำทีเป็นขอคำปรึกษาในเรื่องที่เขาชำนาญ เรื่องที่เขาเชี่ยวชาญทั้งๆที่คุณก็อาจจะรู้ดีอยู่แล้วก็ได้นะ แผนสูงนะ <laughs> นะคะ ชาวสิงห์นะคะ อืม เนี่ยพลังงานของไฮโรแฟนต์แล้วก็ราชาถ้วยนะคะ ออกมาในแนวทางเดียวกัน คือเขาเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนที่เป็น คนที่คอยให้คำปรึกษาคอยช่วยเหลือนะคะ คอยให้กำลังใจกับคนคนอื่น กับคนอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นระดับ ซี อี โอ ผู้บริหาร อาจจะเป็นระดับหัวหน้านะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับจิตวิทยานะคะ จิตแพทย์ เป็น consultant ผู้ให้คำปรึกษาต่างๆนะคะ หรือเป็นคนที่เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งในสายวิชาชีพที่ที่ใกล้เคียงหรือเกี่ยวข้องกันกับคุณนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ มันมีอะไรบางอย่าง ไหนดูซิ แถวตรงกลางนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ ราชาไม้เท้า อาจจะเป็นตัวคุณกับตัวเขานะคะ บางคนเนี่ยเคยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาก่อนนะคะ หรือเคยเหมือนกับว่าเจอกันในที่ทำงาน นะคะ แล้วก็ อาจจะบางคนอาจจะเคยเจอกันนานแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เคยอาจจะเป็นคนที่คุณเคยแบบ ปิ๊งปังกันมาก่อนก็ได้นะคะ แต่อาจจะแบบตอนนั้นน่ะปิ๊งปังกันแต่ว่า มัน มันมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องห่างไกลกันก็ได้นะคะ อาจจะปิ๊งกันแต่ไม่มี ไม่มีโอกาสได้พูดคุยได้อะไรบางอย่างกันก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ หรือการกลับมาเจอกันครั้งนี้ หรือการได้มาเจอกันครั้งนี้สำหรับคนที่มาเจอกันครั้งแรกอะนะคะ มันมีความรู้สึกเหมือนแบบ love at first sight นะคะ มันเป็นปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยตกหลุมรักเขานะคะ จนทำให้คุณรู้สึกดูสิ จากราชาไม้เท้ากลายเป็นอัศวินไม้เท้า มีความรู้สึกแบบว่าเหมือนกลับไปเป็นวัยรุ่นนะนะคะ เหมือนกลับไปเป็นเด็กๆ ไปมี puppy love มีอะไรบางอย่างอีกนะคะ อืม ทั้งๆที่ตัวคุณเองอะนะคะ เหมือนกับพัฒนาตัวเองมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ น่าจะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์บางอย่าง แต่ว่าพอเจอกับคนคนนี้ มันทำให้คุณรู้สึกย้อนวัยอะนะคะ มีความเป็นหัวใจสีชมพูนะคะ อารมณ์แบบวัยรุ่น โอ้ย ไพ่ชุดนี้ก็ช่างสีสัน colorful เยอะเหลือเกินนะคะ เหมือนกับความรักระหว่างคุณกับเขากำลังรอการพัฒนานะคะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะเป็นความรักทางไกลนะคะ บางคนอาจจะเจอกันผ่านเว็บไซต์ผ่านอะไรบางอย่างแล้วได้เหมือนกับพิสูจน์ตัวตนกันแล้ว วิดีโอคอลเห็นหน้ากันแล้วนะคะ ทุกอย่างมันตรงปก ทุกอย่างมันตรงใจ ทุกอย่างมันใช่มากๆนะคะ อาจจะมีการรอคอยให้คุณกับเขาเนี่ยได้เดินทางมาพบกันนะ ตรงนี้นะคะ หรือบางคนเนี่ยเดินทางมาพบกันแล้ว นะคะ อืม บางคนเนี่ยอาจจะรอนานนะคะ รอช้ารอนานอาจารย์ว่ามันขึ้นอยู่กับต้นทุนบุญกุศลของคุณทั้งสองคนนะ แต่อาจารย์รู้สึกว่า บางคนเนี่ยอาจจะกำลังได้มาเจอกันมาพูดคุยถึงเรื่องราวของการแต่งงานกันนะคะ หกไม้เท้าอาจารย์รู้สึกว่า คุณสองคนน่ะนะคะ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องราวความเศร้านะคะ เจอความรักร้ายๆที่ ที่จบมาแบบเจ็บๆมากๆนะคะ แล้วพอได้มาเจอกันน่ะ มันทำให้ เหมือนได้มาเยียวยาหัวใจของกันและกันนะคะ อาจจะเป็นคุณที่โดนความรักทำร้ายมา แล้วเขาเข้ามาเอาชนะใจคุณ เขาเข้ามาเอาชนะความรู้สึกอะไรบางอย่างในใจที่เราอาจจะเคย เจอความรักที่มันทำให้เราเจ็บปวด จนเรามีแผลใจแล้วเราแบบไม่อยากจะเปิดใจให้ใครคุณถึงได้โสดมานานก็ได้นะ ชาวสิงห์นะคะ แต่ว่าคนคนนี้เข้ามาเอาชนะใจคุณนะคะ แล้วก็ ดูจริงจังนะคะ หกไม้เท้านะคะ ไพ่ของ Victory กับ สิบ เหรียญ จริงจังจริงใจในการที่จะ ให้คุณได้แต่งงานมั่นหมายกับเขานะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นเหมือนกับตัวเขาเอง Chariot นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายตรงนี้ ตัวเขาอาจจะเป็นคนไกลมากๆ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อืม เหมือนกับมันเป็นปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่คุณสองคนเนี่ยไม่ว่าจะไกลกันแค่ไหนนะ ตรงนี้นะคะ ก็ได้กลับมาเจอกัน แล้วก็มามาเจอกันในเวลาที่มันใช่แล้วนะคะ มาเจอกันในเวลาที่มัน มันผ่านเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างไปแล้วนะคะ เหมือนกับมันเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนเนี่ยเติบโตในเรื่องของวุฒิภาวะทางอารมณ์ เติบโตในแง่ของจิตวิญญาณนะคะ ในการผ่านความเจ็บปวดในเรื่องราวของความรัก เรื่องราวของการต่อสู้กับความยากลำบากในชีวิตมาแล้วนะ เพราะว่าหกไม้เท้าอะนะคะ มันเป็นไพ่ของชัยชนะ มันก็เลยเป็น เป็นเวลาที่คุณสองคนพร้อมแล้วนะคะ ที่จะได้มั่นหมายแต่งงานกันสักทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้บางคู่เนี่ยอาจจะแบบแต่งงานช้าทั้งคู่ก็ได้นะคะ อาจจะมาเจอกันแต่งงานกันจนแบบ อาจจะแบบสามสิบห้าอัพไปแล้ว สี่สิบอัพไปแล้วก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวฝั่งของเขาดีกว่านะคะ เอิ่ม อาจารย์ขออนุญาตเลื่อนดีกว่านะ ตรงนี้นะคะ น่าจะไม่พอ ขอดูเรื่องราวนะคะ ฝั่งของเขาก่อน อาจารย์ไม่แน่ใจเหมือนกับว่ามีฝั่งหนึ่งที่อาจจะโดนความรักที่เจ็บปวดนะคะ มาก่อนนะคะ เดี๋ยวขอดูเรื่องราวฝั่งของคนรักของคุณนะคะ ชาวสิงห์ อาจารย์ไม่ได้ทำ Love Story นานเลยเนาะ มีไพ่ของ Temperance นะคะ มีไพ่ของเจ็ดดาบ แล้วก็เดท โอ้ <laughs> น่าจะเป็นฝั่งเขานะ หรือตรงนี้ไพ่จะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ มีไพ่ของ Justice นะคะ แล้วก็หกถ้วยค่ะ ห้าถ้วย อ๋อ ฝั่งเขาจริงด้วยเขามีห้าถ้วยนะ มีไพ่ของ Judgment นะคะ แล้วก็แปดดาบ อืม ยังไงดี มีไพ่ของสี่ดาบนะคะ แล้วก็ The Star เป็นไพ่ของเก้าดาบค่ะ แล้วก็จบด้วยไพ่ของเจ็ดถ้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวตรงนี้กันนะคะ เหมือนกับเรื่องราวตรงนี้นะคะ ฝั่งคนรักของคุณเนี่ยอาจารย์ขอดูซิว่ามีไพ่อะไรบ้างนะคะ มีไพ่ของ Temperance นะคะ เจ็ดดาบ แล้วก็ Death นะคะ แล้วก็มีไพ่ของ Justice นะคะ อืม เหมือนกับว่าคนรักของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันหนักหนาสาหัสมาในเรื่องราวของความรักมาแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เจ็ดดาบ คนรักของคุณอาจจะเจอรักซ้อนนะ ตรงนี้นะคะ หรือว่าไพ่สลับตัวตนตัวตนกันเป็นฝั่งคุณก็ได้นะคะ ไพ่สลับตัวตนกันก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เขาอาจจะเจอรักซ้อนหรือเป็นคุณก็ได้ <laughs> นะคะ ก็เลยต้องจบกับความรักนะคะ เดทนะคะ บางคนนะคะ บางคนอาจจะ justice นะคะ ก็คือมีการหย่าร้างกันเกิดขึ้นนะคะ อืม แต่ว่า เดท เจ็ดดาบ temperance บางทีเป็นการหย่าที่แบบต้อง ต้องฟ้องหย่า ไม่ใช่หย่าด้วยกันดีๆก็ได้นะคะ ต้องใช้กระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายเข้ามาช่วยหรือเข้ามาไกล่เกลี่ยอะไรบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไพ่ของหกถ้วย ความรักครั้งเก่าของเขานะคะ ของคนรักของคุณเนี่ยแหละนะคะ หกถ้วย เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่มีครอบครัวมาก่อนนะคะ เห็นไหมดูสิ แล้วก็จบกับความรัก จบมาแบบเจ็บๆนะคะ จบมาแบบเศร้าเสียใจมากๆนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่ของ Judgment มันอาจจะมีเป็นวิบากกรรมทางความรักของเขานะคะ ที่เขาต้องมาเจอกับความรักที่เขา ที่เขาแบบ เขาอาจจะเลือกมาดีแล้วนะ Temperance เขาคิดว่าเขาน่าจะเลือกคู่มาดีแล้วนะคะ แต่ว่าสุดท้ายมันมาเจอกับเหตุการณ์ที่เขาคาดไม่ถึงอะนะคะ เนี่ย ถูกปิดตาแล้วก็มีคนสองคนที่เหมือนกับว่า ทำอะไรลับหลังเขา ทำอะไรในอะไรบางอย่างที่ปิดบังเขานะ ตอนนี้นะคะ เจ็ดดาบ น่าจะถูกนอกใจถูกอะไรมาบางอย่างนะ เพราะนั้นเหมือนกับว่าเขาใช้วิบากกรรมทางความรักของเขาไปแล้วนะ กับคนคนนี้นะคะ น่าจะเป็นเจ็บปวดมากๆนะคะ ความเป็นห้าถ้วย เจ็บปวดหัวใจมากๆนะคะ เศร้ามากๆ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของเขามากๆ แต่เขาพยายามเยียวยาจิตใจของตัวเองนะคะ สี่ดาบนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมาพบกับคุณแล้วคุณน่ะเหมือนมีส่วนเข้าไปเยียวยาหัวใจของเขานะคะ ทำให้เขารู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง The Star นะคะ เขาอาจจะเหมือนกับ อธิษฐานขอก็ได้นะ ว่าตรงนี้ขอความรักที่ดี ความรักที่ไม่ทำร้ายกัน ความรักที่เป็นแบบเหมือนเป็นความรักครั้งสุดท้ายของเขาแล้วอะนะคะ อืม ความรักที่จะไม่ทำให้เขาต้องแบบ คิดมาก ต้องกังวลใจ ต้องเจ็บปวดใจ ต้องอยู่ในความหวาดระแวงอะไรบางอย่างอีกแล้วนะ แล้วคุณก็เข้ามาในชีวิตของเขา The Star ตรงนี้นะคะ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็โดดเด่นมากๆก็ได้นะคะ แล้วเขาได้มาพบกับคุณแล้วก็ชื่นชมยกย่องในตัวคุณมากๆ คุณสองคนมีอะไรที่มันคลิกกัน มันเข้ากันน่ะนะคะ มันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะ The Star นะคะ เหมือนกับ เคยเป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เคยอธิษฐานขอให้ได้กลับมารักกันตั้งแต่ชาติปางก่อน แล้วก็ได้กลับมารักกันจริงๆนะคะ อารมณ์ของเขาอะนะคะ ที่เขาได้มาเจอคุณ ได้มาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ มันเหมือนกับความฝันนะ เจ็ดถ้วยอะนะคะ เหมือนกับความฝัน เหมือนกับในจินตนาการ บางคนอาจจะเหมือนกับว่าเขาได้เคยเจอคุณในความฝัน มันคุ้นเคยอะไรบางอย่างมากๆเลยก็ได้นะ เจ็ดถ้วยตรงนี้นะคะ อืม บางทีอาจารย์รู้สึกว่าคุณสองคนอะทั้งหนึ่งถ้วยทั้งสองถ้วยนะ Temperance The Star ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าบางคู่อาจจะพบกันแบบปาฏิหาริย์มากๆอะไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอจะเจอกันแต่กลับได้มาเจอกันนะคะ อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ ชาวสิงห์ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เอ่อ พลังงานความรักของคุณนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าตรงนี้ไพ่น่าจะสมบูรณ์แล้วนะคะ Inner Child พลังงานความรักของคุณนะคะ เหมือนกับว่า มันเป็นอะไรที่คุณสองคนได้มาอยู่ด้วยกันแล้ว มันทำให้รู้สึกเหมือนย้อนวัย มันทำให้รู้สึกกลับไปเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง เป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ มันเป็นสีสัน มันเป็นความหวังของชีวิตมากๆนะคะ ในการที่คุณกับเขาได้มาพบกัน ได้มาอยู่ด้วยกัน ได้มาพัฒนาความรักที่ดีต่อกัน นะคะ Love โอ้ย เหมือนกับคุณสองคนอาจจะตามหากันมานานมากๆนะคะ ความรักนะคะ ความรักที่มีต่อกันนะ หรือบางคนอาจจะเคยรู้จักกันตั้งแต่วัยเด็ก เคยเป็นเพื่อนสมัยอนุบาลกันแล้วได้กลับมาพบกันอีก หลังจาก ห่างกันไปแบบ โอ้โห ยี่สิบสามสิบ ปีก็ได้นะ ตรงเนี้ยนะคะ อืม Love รักมากๆนะคะ เป็นพลังงานของความรักที่ อาจารย์ว่าเป็นพรหมลิขิตนะคะสำหรับความรักของชาวสิงห์ในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมนะคะ เรื่องราวความรักของคุณน่ะนะคะ ผ่านความเจ็บปวด ผ่านความโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงามามากแล้วนะคะ จนเมื่อได้เจอกันน่ะนะคะ มันทำให้เหมือนกับ ชีวิตของคุณมีสีสันที่สดใสได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคุณก็ คุณก็ดีใจนะคะ ในการที่จะได้มีคนที่เข้ามารักคุณเพิ่มอีก คุณก็รักลูกของเขาอะนะคะ เหมือนเป็นลูกของคุณด้วยเช่นกันนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อืม เขาอยากบอกคุณว่าอะไรบ้างนะคะ ขอดูซิ I'm so attracted to you โอ้โห เหมือนกับว่า เขากับคุณน่ะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆนะคะ มันเป็นอะไรที่ มันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันจริงๆเนี่ยนะคะ มันมีความประทับใจอะไรบางอย่างนะคะ ที่เขาก็ประทับใจในตัวคุณ หรือคุณก็ประทับใจในตัวของเขาเช่นกันนะ ตรงนี้นะคะ We will be together again อืม หรืออันนี้อาจจะเป็นคำอธิษฐานขอของคุณนะคะ ตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยก็ได้นะคะ ที่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าบางคนอาจจะเคยเป็น puppy love ของกันและกันหรือเปล่านะคะ เพราะมีทั้งหนึ่งถ้วยสองถ้วยเป็น puppy love ของกันและกันสมัยเด็กๆ สมัยวัยรุ่น แล้วก็ห่างหายกันไป แล้วก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ อืม จะรู้สึกว่าอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ ขอดูซิ อืม <laughs> นี่เป็นไพ่น่ารักน่ารักอย่างหนึ่งอะนะคะ เหมือนกับว่าทั้งยามหลับยามตื่นอะนะคะ เหมือนอยากได้อยู่ใกล้ๆกัน อยากดูแล อยากเอาใจใส่นะคะ คุณก็อยากชงกาแฟให้กับเขานะคะ จนเหมือนกับว่าอยากเห็นเขาแบบนอนหลับฝันดีไม่เครียดไม่อะไรจากการทำงานหรืออะไรบางอย่าง หรือคนสองคน อาจจะเป็นคนที่ทำงานสายอาชีพเดียวกันน่ะนะคะ ทำงานดึกๆเหมือนกันก็ได้นะคะ เหมือนกับเข้าใจกันมากๆ มีไพ่ของอันนี้เหมือนเป็นไวโอลินที่ขีด นะคะ เรื่องราวนะคะ อืม เหมือนเป็นพรหมลิขิตหรือเป็นอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ อืม บางทีบางคนอาจารย์รู้สึกว่าอาจจะเคยเจอกันมาก่อน หรือเคยรักกันมาก่อน เป็น puppy love กันมาก่อน แล้วถูกพลัดพรากให้ห่างหายจากกันไป แล้วได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วครั้งนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสมหวังของคุณทั้งสองคนแล้วนะคะ โอเคเลยนะ ตรงนี้นะคะสำหรับชาวสิงห์ทุกท่านนะคะ นั้นก็ขอให้ความเรื่องราวความรักดีๆ ตรงนี้เป็นพลังงานความรักของชาวสิงห์ทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ก็อย่าลืมนะคะ ค่ะ ขออภัยนะคะ เหมือนกับจะโดนแก๊ง call center ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นะคะ สรุปว่าถ้าเจอแก๊ง call center นะอาจารย์ไม่ต้องคุยกับเขานะคะ คุยแล้วเดี๋ยวแบบเราไปเผลอหลงเชื่อเผลออะไรนะคะ ถ้าเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จักไม่ใช่ธุระอะไรต้องไปฟังข้อมูลอะไร อาจารย์ว่าไม่ต้องไปฟังนะคะ ไม่ต้องไปรับเลยนะตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ ใครอยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ